สวัสดีครับ ทุกท่านมาพบกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้มีเหรียญรุ่นมงคล100ปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ เอามาแบ่งให้ทุกท่าน กันได้รับชมนะครับผม รุ่นนี้เป็นเขาเรียกว่ารุ่นหน้าใหญ่นะครับผม ได้มาหนึ่งรุ่นนะครับ ดูนะครับว่าผมได้เนื้ออะไรมา นี่ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับผมดูครับ ดูแกะบล็อกครับผม สวยงามเลยนะครับดูแววตาครับ เสมือนจริงเลย ดูขอบเหรียญนะครับผมนี่ ด้านบนนี่ แกะคำว่ามงคล100ปีนะครับด้านล่างก็หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็น masterpiece นะครับผมลงยาไก่ครับผม ตอกกรรมการนะครับโค้ดเพชรแล้วก็พอพานนะครับผม แล้วก็ตอกนำเลิกนะครับ หมายเลขโค้ด667นะครับผม เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมไม่ได้ตอกนะครับผม การยิงเลเซอร์นี่ก็ความคลาสสิกนี่ก็จะหายไปนิดนึงนะครับ ดูครับผม ลงยาไก่สวยๆครับ เหรียญนี่ ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับผมแต่ชอบองค์ หน้าหลวงพ่อนี่นูนเด้งออกมาพอสมควรเลยสวยมากเลยครับ แกะเดี๋ยวแกะให้ชมนะใกล้ๆนะ นิ้วมือเลอะนิดนึงนะครับผม จับน้ำมันมา นี่ครับ สวยงามเลยครับผม ขอบแดงนะครับผมลงยาจีวรครับ ชอบตรงแววตาของหลวงพ่อมากเลยครับเหมือนมากเลยครับ ดูครับ เป็นไงครับทุกท่าน สวยงามนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม